จะคุยกับเราอยู่แล้วครับนะ ครับนะฮะวันนี้เป็นวันหยุดของพี่ JACK DORSON นะฮะแต่ว่าไม่ได้หยุดฮะคือทำงานตลอดแต่ว่าก็วันนี้เปิดที่บ้านนะฮะก็มีสาวน้อยหน้าสวยคนหนึ่งละนะฮะเจ้าของอ่าท่าเรือ
ไม่ใช่
นะฮะอ๋อทำงานอยู่ท่าเรือนะฮะเป็นธุรการครับนะฮะชื่อว่าน้องอะไรนะ
พลอยค่ะ
น้องพลอยมองหน้าพี่แจ็คด้วยอี
อื ม
น่ารักอะฮะนะอายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าปีท่านเองครับนะมากับเพื่อนหรือน้อง
เพื่อนค่ะ
เพื่อนนะครับชื่อว่าน้องอะไรนะ
ฝาง
น้องฟางนะฮะฟางมานี่มาช่วยถือกล้องให้พี่แจ็คหน่อย
ฝางเร็วๆเออช่วยกูเร็วๆสองค่ะ
โอเคครับนะใช่ใช่ วันนี้เจาะกี่จุดอ่ะ สองจุดนะฮะก็คือทากัสนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ปีกบนนะฮะซึ่งทั้งสองจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่สบายๆอยู่แล้วนะครับนะฮะตอนนี้เรียนอยู่มไหน
หนูเรียนเซาอีทค่ะ
เรียนเซาท์อีสใช่ไหมนะฮะปีไหนเอ่ย
ปีสี่
ปีสี่นะฮะขอบพระคุณมากฮะที่เข้ามาดูร้อยกว่าคนละ นะฮะ
พี่ จริงเหรอ
ร้อยเจ็ดคนเอาจริงไหมล่ะร้อยสิบเอ็ดคนครับขอบคุณมากๆฮะคือนิ่งๆฮะ
โอ้
อ่ะให้ให้หนูยืนตรงไหนให้หนูยืนตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใจเย็นๆใจร่มๆโอเค เออตรงนี้แหละยืนตรงไหนก็ได้ที่กล้องไม่ต้องไม่ต้องดูหน้าพี่นะฮะโอเคเพราะ
ได้ค่ะ
ตรงไหนก็ได้ที่ไม่เห็นหน้าซีดกูอะ
เออแล้วก็ให้เห็นหน้าแบบผอมๆเลยนะโอเคอ่ะพร้อมนะฮะกับการเจาะหูให้กับ น้องพลอย
พลอย
พลอยพลอยนะฮะโอเค
ร้อยห้าหก
เราเริ่มแล้วครับนะฮะครับ
ร้อยห้าหก
ที่จริงแล้ววันนี้เกือบจะไม่ได้เจอเธอแล้วฮะเพราะว่าไม่นัดพี่เลยฮะมาแบบจู่โจมเลย
ก็พี่ส่งเวลาให้หนูหนูก็นึกว่ามาได้
เออนะฮะเพราะว่าพี่ก็ต้องไปธุระธุระนู่นธุระนี่นะฮะเอ้าโอเคฮะไม่ว่ากันละมาถึงก็จะเจาะแล้วละครับนะโอเค ผ่อนคลายฮะโตเธอตัวสูงสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสอง
ว่าแล้วฮะนะฮะ ผ่อนคลายนะครับคนสวยของพี่ครับนะ โอเค ครับ เอาละฮะเคยดูคลิปพี่อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคเยี่ยมมากครับสวยงามมากเลยครับนะแค่นั้นเองมันแค่ตึงๆแค่นั้นเองนะฮะเดี๋ยวเราใส่ห่วงเข้าไปก็จบแล้วครับนะ ขยับมาใกล้ๆหน่อยก็ได้นะไม่ใช่ทางโน้นทางโน้นทางกล้องมือกล้องเรามือกล้องเรา
อ๋อ
นะครับนะ มือกล้องเราเก่งอยู่แล้ว อ่าครับ โทรศัพท์ใครเข้าเห็นตึ๊ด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 
ของหนูมั้ง
เหรอเอ้า เดี๋ยวก่อน
พี่
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นกับหูหนูนี่
เกิดอะไรขึ้นนะฮะกับหูนะ หูหนูโอเคบังผมไม่เฉยหรอกนะครับเดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งนะ
โอเค
เดี๋ยวมันจะมีเลือดหยดครับเสื้อขาวด้วย พี่นึกว่าเรายัง นักศึกษาอยู่นะ
จบแล้วพี่
อ๋อจบแล้วใช่ปะ โอเค เพราะเห็นใส่เสื้อขาวไง อ่ะเสร็จแล้วแค่นี้เองฮะสวยงามนะครับ เดี๋ยวพี่ดูดูมันเกาะบ้างโอเคเกาะแน่นมากนะกลัวเลือดไหม
อืม ถ้าไม่เยอะ
อย่าพูดอย่างนี้สิมันก็ต้องเลือดอยู่ดีฮะนะครับเดี๋ยวให้ดูครับ
ก็พี่ถามกลัวหนูก็กลัวถ้ามันไม่เยอะ
อ่ะ ท่านผู้ชมดูครับนะโอเคไหม
โอเค
โอเคเนาะสวยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ปิดให้ก่อนเพราะเดี๋ยวมันอาจจะมีการหยดกลัวโดนเสื้อเรานะครับนะโอเค เมื่อกี้ผมมันบังพี่ก็เลยตกใจนึกว่ามันหาย
หนูตกใจเหมือนพี่เลยเมื่อกี้
เอาละ โอเค
หนูบอกเอ้าหายไปไหนแล้วเสียบมาอีกทีนึง
อืม อารมณ์ดีนะอืม
อืมกวนตีนหนูอะ
เหรอ
อารมณ์ดี
โอเคเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะฮะโอเคครับอ่ะจุดที่สองเป็นเขาเรียกว่าทากัสนะฮะเธอก็ถามพี่ว่าพี่คะแล้วมันเจ็บไหมไอ้ทากัสของพี่เนี่ยนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ อืม
รับประกันได้เลยว่าไม่เจ็บ
เอา พี่
อะไรนะฮะพี่อยู่นี่แหละนะครับ อ๋อมือกล้องถึงกับนั่งเลยฮะนะครับโอเค
มาแล้วเหรอ
ยังนะฮะครับ
มาแล้วเหรอ
อ่ะนะฮะมาเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้เธอนะครับกับสาวน้อยนะฮะหน้าสวย นะฮะคนนี้เธอบอกว่าปีหน้าเจอพี่แจ็คจะต้องผอมกว่านี้อีกใช่ไหม
ใช่
พลอยนะครับ ตอนนี้น้ำหนักไม่ต้องพูดถึงฮะ
ไม่ต้องพูด
ตาช่าง
อย่าพูดถึง
ตาช่างไม่กล้าขึ้นนะฮะ
อย่าพูดถึงตอนนี้
เออครับนะโอเคพร้อมนะฮะกับพี่แจ็คกับจุดที่สองของเธอนะฮะน้องพลอยครับนะ
นี่
หลายคนกลัวฮะตรงที่เป็นทากัสนี่นะแต่ว่ามาเจาะกับพี่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับนะ
จ้ะ
วันหลังต้องนัดพี่หลายๆวันนะพี่จะได้รู้ว่าเราเจาะทากัสครับมันจะมีเครื่องมือเจาะทากัสต่างหากอยู่ใช่อันนี้ไม่ได้เอามาด้วยนะ
เดี๋ยวนะ เอาเหรอ เอา
ก็เอาเครื่องมือสำรองไปแต่มันไม่ใช่ของมันนะ
อ๋อ
ครับพี่ต้องมาทำเองนะ
แต่ก็ได้เหมือนกัน
ได้ครับนะพี่เก่งอยู่แล้วแต่มันจะช้านิดนึง
จ้า
อืมครับอ้าวพร้อมนะฮะ มันจะเป็นตัวเหมือนตัวเหมือนสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนะมีรูครับนะ เราก็ทำสามเหลี่ยมขึ้นมาเองได้ พร้อมแล้วครับนะฮะ ใส่คอนแทคเลนส์สีอะไร
เฮ้ยอย่ามาชวนหนูคุย
กลัวใช่ไหมตรงนี้
กลัว
แหมข้างบนเนี่ยเขากลัวกันทั้งนั้นนะ หามุมมันก่อน มุมตรงไหนวะถ่ายไกลจังมันเห็นไหมเนี่ย
เห็นค่ะ
กลัวไม่เห็นเนี่ย
พี่หนูขอดึง
จิกเลยจิกเลยจิกเต็มที่เลยโอเคนะครับ ผ่อนคลายนะ ไม่เก่งนะครับนะ โอเคเสร็จแล้วแค่นี้เอง
เนาะ
ใช่จริงๆ
อะไรนะ ยังเก่งไม่เสร็จเลย
<laughs> นะครับ เสร็จแล้วครับใส่จิ้วนิดนึงจบแล้ว อย่าถอยพี่ดีนะนั่งตรงๆนะโอเค นะเสร็จแล้วครับนะ ใช่ไหมไม่เจ็บเลยใช่ไหม
อืม
อ่านะฮะสรุปแล้วทั้งสองจุดเจ็บมากไหม
อันเนี้ยนึกว่าจะเจ็บแต่ไม่เจ็บ
อ๋ออันบนเป็นยังไงบ้าง
ก็
นิดนึง
ทนได้
เก่งมากเก่งมากนี่แหละคือคำตอบ
เสร็จแล้วแหละเสร็จแล้วทนได้ทุกอย่างแหละ
นี่แหละคือคำตอบนะฮะ อ่ะใส่ไม่ได้ครับ ลืมเอาผู้ช่วยไปนะฮะครับผู้ช่วยมาแล้วครับ อยู่พักอยู่แถวไหนนะ
อยู่คลองเตย
อ๋อนะฮะขับรถมาเองใช่ไหม
ครับ
ขับรถเป็นด้วย
อืม
ไม่ธรรมดา ครับเคสุเดะนะครับเอาให้ดูก่อนนะฮะก่อนที่เราจะล้างกัน ครับ โอเคนะ
โอเค
โอเคสวยเลยนะครับก็จะมีเลือดประมาณนี้นะฮะแต่ทุกอย่างหยุดแล้วนะฮะครับหยุดแล้วนะรวมทั้งการเจาะก็ยุติลงแล้วครับเหลือแต่การล้างนะครับขอบคุณท่านผู้ชมฮะที่เข้ามาดูและเป็นกำลังใจให้กับสาวน้อยนะฮะเธอบอกเธอโสดด้วยครับนะฮะ
โอ้
โสดด้วยใครอยากตรีตาจองก็เข้ามา ต้องสูงยาวเข่าดีนะถ้าไม่ยาวไม่ต้องมานะฮะเพราะเธอสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะฮะ ใช่ไหมต้องประมาณเก้านิ้วที่จะที่จะเกินเธอคือเก้านิ้วนะฮะ
พี่
ไม่งั้นก็จะเตี้ยกว่าอีกครับโอเคเดี๋ยวพี่ล้างให้ข้างบนก่อนเนาะนะครับโอเคก็เป็นว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
โอเคครับ
ห่วงก็สวยนะฮะเหมาะกับเธออย่างยิ่ง ส่วนอีกคนครับเป็นสาวเซาท์อีสนะฮะ ก็โสดเหมือนกัน น้องข้าวฟ่างข้าวฟ่างนะฮะ โอเค
ไม่ไม่ไหลแล้วพี่
ไม่ไหลครับนะครับไม่ไหลถ้าไหลเดี๋ยวให้แอดมิดที่นี่เลย อืมนะ สวยครับ อันนี้พี่เจาะเผื่อมันอักเสบเห็นไหมแต่มันจะไม่อักเสบครับเดี๋ยวเราจะมี
ครับ
วิธีการรักษาก็คือเราง่ายๆเลยนะฮะไม่ต้องเอาใจใส่เยอะนะ
อืม
ไม่ต้องจุดธูปไม่ต้องให้น้ำแดงนะนะฮะ แค่อย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทก
ครับ
ข้างล่างเกี่ยวได้กระแทกได้
ครับ
นะอย่าให้มันเกี่ยวนะครับนะ
แต่ละอย่าง
กินได้ทุกอย่างเข้าใจไหมร้านนี้ฮะ
ครับครับ
ไม่ว่าจะเป็นพวกหนอนพวกไข่ไส้เดือนแล้วก็แมลงสาบกินได้เลยนะ บางร้านบอกห้ามกินไข่เคยได้ยินป่ะ
เคยได้ยิน
เออแต่ร้านนี้ให้กินไข่ได้ไข่ผู้ชายก็เลียได้ โอเคอ่ะเรียบร้อยนะ
อ่า
โอเคอ่ะดูกระจกครั้งหนึ่งสุดท้ายแล้วนะครับ อือฮึโอเคนะ
โอเค
โอเคครับเรียบร้อยนะครับก็สองจุดฮะเธอบอกว่าชิวนะครับใช่ไหม
ชิลค่ะ
อ่าชิวนะฮะครับนะอ่ะยิ้มหวานๆให้กล้องหน่อยนะบ๊ายบายเอาไปเอาไปครึ่งหน้าพอมันจะได้ดูผอม
บ๊ายบายค่ะ เอาไปจริงนะ
โอเคอ่ะขอบคุณนะฮะ
ติดแล้วใช่ไหมคะ
กดไลค์กดแชร์เลยครับนะ
กด